Fortuner Lagender 2.4 Sigma 4 Black Top ครับเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมได้เป็นตัว Lagender ครับ กล้องมองภาพรอบคัน 360 ครับ ฟังก์ชันครบครบเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมฟังก์ชันครบๆเลยพวงมาลัย Paddle Shift ครับ มี Adaptive Cruise Control นะครับผมฟังก์ชันครบครบจริงๆนะคู่มงคู่มือต่างเนี่ยอยู่ครบๆเลย หัวน็อตต่างๆ ไม่มีการขันไขขยับเดิมทุกจุดครับ คลิปนี้นะบอกเลยว่าครบจบแน่นอนนะครับ พาชมละเอียดยิบทุกซอกทุกมุมทุกจุดเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลย ดูจบนะครับ ตัดสินใจซื้อได้แน่นอนห้ามพลาดครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับวันนี้พามาชม Toyota Fortuner Lagender 2.4 Black Top ครับคันนี้เป็น Sigma 4นะครับขับ 4 นะตัวนี้ก็จะเป็น 4 Link นะครับนะในส่วนของตัว Fortuner เนี่ยจะได้ช่วงล่างเป็น 4 Link นะครับแล้วก็หลังคาดำนะมาตัวนี้เนี่ยเป็น Sigma 4 Black Roof ครับนะ ฟังก์ชันเนี่ยครบๆเลยนะครับได้กล้อง 360 รอบคันนะครับตัวรถได้เป็นสีขาวมุกหล่อๆครับเข้ามาใหม่นะเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้เองนะครับกับฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะครับราคาดีๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถยังไงนะครับเดี๋ยวพาชม ให้แบบว่าละเอียดเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเลยนะครับผมเอาแบบว่าดูจบเนี่ยตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมยังไงดูคลิปให้จบนะครับผมก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ มาเดี๋ยวพาเริ่มชมกันเลยนะครับตอนนี้ที่เพชรยนต์เรานี่ครับดอกเบี้ยพิเศษครับเริ่มต้นอยู่ที่ 1.29 เท่านั้นนะครับไฟหน้าเขาเนี่ยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมกับไฟ Daytime Light Running นะครับผมมี Daylight มาให้นะครับด้านหน้าเนี่ยเซ็นเซอร์ 2 ตำแหน่งครับเราก็เห็นกล้องตรงป้ายทะเบียนด้านบนนี้ไหมนี่คือกล้อง 360 นะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็น Aerodynamic นะครับได้เป็นสีดำด้านเนาะเป็นยูริเทนนะครับ แล้วก็คิ้วต่างๆเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะตัวหลังคาก็ได้เป็นสีดำเงาหล่อๆเลยนะฮะ สภาพเนี่ยคือเดิมสวยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนะครับโลโก้โตโยต้าเนี่ยชัดเจนเลยนะฮะ ดูสันเหลี่ยมตัวรถครับคมๆสวยๆนะครับ ล้อแม็กได้เป็นล้อแม็ก 20 นิ้วนะครับมากับยาง Bridgestone นะฮะคันนี้สเปคยางก็ 265 50 R20 ครับยางได้เป็นปี 2024 เลยนะได้เป็นยางปีใหม่ๆนะครับดอกยางยังเหลือๆเต็มๆนะครับช่วงล่างก็จะมีดินมีอะไรหน่อยนะคุณผู้ชมก็เป็นรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรใดๆนะครับยังไม่ได้ล้างน้ำเปล่าเลยนะก็เพิ่งเข้ามาใหม่ผมก็รีบเอามาถ่ายคลิปเลยนะครับกระจกด้านหน้าเดิมๆโตโยต้าครับ ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวหลังคา Black Roof ครับแล้วก็กระจกเนี่ยจะมีกล้องอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับก็เป็นตัวกล้อง 360 นั่นเองนะครับกล้องมองภาพรอบคันเนี่ยมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยครับกระจกด้านข้างเนี่ยเดิมๆโตโยต้านะครับมี auto alarm มาให้พร้อมนะครับ Engine Start ครับ Push Start Smart Entry เรียบร้อยนะฮะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับผมปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยเนาะเป็นเบาะ two-tone ดำแดงแบบนี้นะครับน้องก็ตามสไตล์ตัว Legender เลยนะครับ ตัว Legender Black Top เนาะ ก็จะเป็นเบาะ two-tone แบบนี้เลยนะครับดำแดงเนาะ ฟังก์ชันก็ครบนะ ครบเลยแหละนะครับ มาดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะครับสปอร์ตเมนอาร์ครับเรียงเม็ดสวยๆ ไม่มีรอยตัดรอยต่อใดๆนะครับ ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ครับ นี่คือเรื่องสำคัญในการดูรถมือสองเลย ก็ต้องดูในส่วนของสปอร์ตเมนอาร์คเนาะดูโครงสร้างตัวรถเป็นหลักครับเรารับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายครับ บอดี้ซ้อนกัน 3 แผ่นแบบนี้เดิมๆโรงงานแน่นอนนะครับ หัวน็อตเสาบีครับไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับครับทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะแผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้นะฮะแผ่นเพจก็ยังเดิมๆนะยังไม่ได้แกะแบบว่าแผ่นสติกพลาสติกเลยนะครับเนี่ยสภาพเดิมๆเงาๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปลง detail ด้านในให้ฟังอีกทีหนึ่งนะขอพาชมโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะครับผมเดิมๆสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ครับ Fortuner หล่อๆนะใครสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ 0623947748 ครับต้าที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับ เบาะด้านหลังนะครับก็เป็น two-tone เหมือนกันเนาะแล้วก็มีที่พักแขนมาให้นะผมชอบของตัวของ Toyota ตรงที่ที่พักแขนเขาเนี่ยจะทำรอยแบบนี้นะทำให้ แขนเนี่ยค้ำได้สูงนะครับถ้าเป็นพวกค่าย Honda อะไรแบบนี้เนาะที่พักแขนเขาจะ ตกมาด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็มันก็จะต่ำๆหน่อยนะครับ ด้านหลังครับมีช่องชาร์จเนี่ยเป็น100 วัตต์นะครับเนี่ยเป็นปลั๊กแบบนี้เลยนะครับเป็นปลั๊กเหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับมีมาให้แล้วก็ ตัวชาร์จ USB มี2รูครับตรงนี้ นะด้านใน ก็มีแอร์แยกครับนะในส่วนของหลังคาเนี่ยก็จะมีแอร์แยกปรับได้แยกอิสระเลยนะครับผมไม่ต้องรอคนข้างหน้าเปิดให้เย็นๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหลังคานะครับไม่มีรอยยันรอยเจิมเลยสภาพใหม่ๆเงาๆครับ ตัวเบาะเนี่ยก็จะพับได้ 40-60 แบบนี้นะครับแล้วก็พับเก็บตั้งขึ้นได้แบบนี้ครับนะตามสไตล์ของตัว Fortuner ครับ เนื้อที่ก็กว้างๆแบบนี้เลยนะฮะ มี พรมเนี่ยใหม่ๆนะบอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการสปาด้านในนะครับก็จะถอดเบาะทุกที่นั่งเลยนะครับทำการสปาด้านในให้หอมๆใหม่ๆครับ ดูดฝุ่นเก็บงานให้หมดนะ รับรองได้เหมือนได้รถใหม่แน่นอนนะครับ นี่นะครับสปอร์ตเป็นอาร์คไม่มีร่องรอยการตัดการต่อใดๆนะครับคันนี้1,50,000 บาทนะครับผมฟรีดาวเนี่ยก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับนะ ถ้าคุณไปมือหนึ่งเนี่ยคุณไม่สามารถฟรีดาวได้แน่นอนนะผมมั่นใจเลยนะครับผมแต่ที่เราครับเครดิตดีฟรีดาวได้ครับด้านหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง5ตำแหน่งเลยนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้5ตัวเซ็นเซอร์เดิมโรงงานนะครับมีมาให้ครบนะแล้วก็ประตูด้านหลังเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้านะครับเปิดไฟฟ้าได้แบบนี้ Sigma 4ชัดเจนนะครับขับ4นะคันนี้ เบาะของตัว Toyota เนี่ยเขาจะพับเก็บขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับถ้าเป็น Fortuner นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Mu X เนาะก็จะพับราบไปกับ เบาะด้านหน้าเลยพื้นก็จะเท่ากันนะครับมาความแตกต่างกันนะครับอุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบครับแม่ลงแม่แรงต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะ พรมสักหลาดก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับนะอันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรใดๆเนาะอันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยเขาซื้อพวกตัว กันแสงมาให้เยอะเลยนะครับนะก็น่าจะมีครบทุกบานเลยนะครับเนี่ย มีตัวบังแดดเนี่ยครับมีน่าจะมีมาครบทุกบานเลยนะ เนี่ยเยอะเลยนะครับ เยอะเลยน่าจะมีมาครบทุกบานเลยเนี่ย เจ้าของเก่าซื้อมาให้นี่ครับซื้อมาติดไว้ให้ผมว่า คุ้มนะครับคันนี้ผมว่าคุ้มเลยอุปกรณ์ต่างๆก็มีมาให้ครบเลยนะแล้วก็ รางน้ำต่างๆเนี่ยเดิมๆหมดนะเดิมๆหมดเลยร่องรอยเนี่ยเป็นรอยของโรงงานทั้งนั้นนะครับนะรางน้ำเนี่ยเดิมๆมาจากโรงงานไม่เคยปรับไม่เคยแก้ใดๆนะครับผมตัว ขับ4 Sigma 4เนี่ยมีตัวระบบเตะเปิดนะครับ ก็เป็น kick sensor เนาะคุณผู้ชมนะก็จะ kick sensor ได้นะครับตัวรุ่นนี้นะ ก็จะทำการ kick sensor ได้นะ นี่ผมเตะ kick sensor เรียบร้อยนะครับก็จะปิด ได้ไฟฟ้าอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายครับคุณถือของอยู่เนาะไม่มีมือที่จะปิดประตูก็สามารถ kick sensor ได้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของช่วงล่างกันนะครับล้ออะไหล่เนี่ยดอกยางเห็นกันแบบเต็มๆเลยนะครับดอกยางเนี่ยเหลือลึกมากเนี่ยคุณผู้ชม นะครับดอกยางเต็มมากๆเลย ล้ออะไหล่ได้เป็นล้อแม็กครับแบบนี้ยางแตกไม่มีเขินนะช่วงล่างเดิมๆสวยๆครับไม่มีสนิมนะใหม่ๆเงาๆนะครับบอกเลยถ้าเกิดว่าล้างเนี่ยรับรองใหม่เหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับ ใหม่กิ๊บแน่นอนแล้วตัวรถเนี่ยเท่าที่ดูนะไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มเลยนะครับ กระจกก็เดิมๆทุกบานครับแบบนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ เนี่ยรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะต้องบอกเลยว่าเป็นฝุ่นเป็นอะไรปกติเลยนะครับนะตอนนี้ผมบอกเลยซื้อตอนนี้นะเฉพาะปลายปีเนี่ยนะคุ้มมากๆเลยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.29 เท่านั้นนะครับผมแต่ปีใหม่ดอกเบี้ยเปลี่ยนครับนะต้องรีบนิดนึงนะครับนะถ้าใครจะมีแผนใช้รถเนาะปีใหม่เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวรถมันจะตกรุ่นแล้วก็ ตัวดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะฮะ คันนี้เป็นปี 2020 นะครับผมก็ฟังก์ชันครบเลยเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเป็น Engine Start ครับ Push Start Smart Entry เรียบร้อยเนี่ยดูหัวน็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการขันการไขการขยับนะครับสติกเกอร์ความดันลมยางไนโตรเจนนะครับอันนี้เป็นของ B-Quik นะเจ้าของเก่าก็ดูแลมาดีเลยนะครับของเดิมโรงงานก็ยังมีอยู่นั่นเองนะครับดูสปอร์ตเมนอาร์คฝั่งผู้ขับครับ ไม่มีร่องรอยการตัดการต่อใดๆนะครับเดิมๆหมด นะเดิมๆหมดเลยไม่มีการตัดการต่อใดๆ เรารับประกันโครงสร้างตัวรถครับ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่รับประกันโครงสร้างตัวรถแน่นอนนะครับ อันนี้รถเราดีจริงเรากล้ารับประกันครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกล้อไหมเล่มชำรุดสูญหายครับ เรารับประกันลงในสัญญาเลยนะ ซื้อคืน 100%เต็มจำนวนครับ ตรงมือเปิดประตูแผงประตูเนี่ยก็จะมีไฟ Ambient Light นะครับ เป็น LED Light Guiding อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ นี่ชึ่งเดียวติดเลยคุณผู้ชมนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ จอแสดงผลการขับขี่นะครับ เป็นแบบ TFT เป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะครับผมได้พวงมาลัย multifunction ครับนะก็จะสามารถปรับหรือว่าตั้งค่าโหมดต่างๆ เนี่ยผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับผม ก็มีเมนูภาษาไทยนะครับ ฟังก์ชันก็ครบเลยพวงมาลัย multifunction มี Adaptive Cruise Control ครับ ก็จะมีตัว Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถตั้งได้ Cruise Control นี่นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 170,000 โลครับนะใช้งานได้อีกยาวๆ ผมมั่นใจโตโยต้าเนี่ยอึดถึกทนแน่นอนนะครับ วิ่งกันเป็นล้านโลนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ Paddle Shift นะครับ ปรับ speed เกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ เกียร์เป็น CVT นะครับเนี่ยปรับ speed ได้นะเป็นเกียร์ CVT ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับนะเป็นขับ 4 นะครับ S4 L4 นะครับ ก็เลือกใช้ในทางที่เป็นทางขรุขระกับทางลาดชันเนาะก็ใช้งานต่างกันนะครับ ตัวรุ่นนี้มีที่วางแก้วตรงนี้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็มี power outlet ครับ นี่ไม่ใช่ power outlet ขออภัยนะครับ เป็น wireless charger นะครับ power outlet อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีมาให้ power outlet 1 รูนะครับ แล้วก็มี wireless charger ด้วยนะครับ ตัวรุ่นนี้ฟังก์ชันครบเลย Eco Mode Power Mode มีมาให้ครับ TRC กันล้อลื่นล้อไถลเนาะมีมาให้ครบเลย เดี๋ยวมาดูนะครับ ในส่วนของช่องเก็บของหรือว่าเก๊ะเนี่ย จะเป็นแบบ cool box นะครับนะก็เป็นแบบทำความเย็นได้ด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวดูในส่วนของคู่มือหน่อยนะครับ คู่มืออันนี้ประกันเนาะอันนี้ประกันเจ้าของเก่าก็ทำมาตลอดนะ คู่มือต้องอยู่ด้านนอกนะ นี่คู่มือการใช้รถนะครับ มีมาแล้วก็อันนี้น่าเป็นคู่มือมัลติมีเดียครับครบครบครับ บอกเลยคู่มือต่างๆเนี่ยอยู่ครบครบนะ ดูรถมือสองเนี่ยต้องดูที่คู่มือด้วยนั่นเองนะครับผมแบบนี้ เดิมเดิมเจ้าของดูแลดีแน่นอนนะครับแอร์ก็ได้เป็นออโต้แล้วครับนะฟังก์ชันด้านในครบครบเลยนะครับ ไฟเนี่ยติดหมดทุกดวงนะครับ ไฟต่างๆเนี่ยติดหมดนะ นี่ติดหมดทุกดวงครับ ที่บังแดดก็จะมีที่ส่องกระจกนะ ถ้าเปิดตรงนี้ก็จะเป็นไฟติดมาให้นะฮะ เดิมๆมาให้ฝั่งนี้ก็มีมาให้เหมือนกันครับฝั่งผู้ขับเนี่ย ก็มีมาให้เหมือนกันมีไฟมาให้เหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับในส่วนของด้านในนะมีกระจกเป็นตัดแสงไฟฟ้าออโต้ด้วยนะคุณผู้ชม นะครับกระจกตัดแสงไฟฟ้าออโต้ครับแล้วก็มีในส่วนของกล้องนะฮะกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับมีมาให้ของเดิมโรงงานเนี่ยติดประมาณ 7,000 นะครับคุณก็ดู สามารถดูวิดีโอผ่าน มือถือได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับในส่วนของด้านในนะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับหลายๆท่านเนี่ยชอบไปกดตัวเนี่ย door off นะครับก็ประตูหลังเนี่ยชอบไปกดปิดไว้แล้วก็จะบอกว่าฝาท้ายเนี่ยเปิดไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับเปิดไม่ออกเนาะก็ทำการปิดไว้มันเลยเปิดไม่ออกนั่นเองนะครับนะปุ่มเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับมีลูกค้าหลายท่านนะซื้อรถไปแล้วนะครับเปิดฝาท้ายไม่ได้เนาะก็จะ มาให้เราดูให้เนาะสรุปแล้วคือปิดตัวนี้ไว้นะครับเนาะต้องเปิดไว้ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ โอเคเปิดฝากระโปรงเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับด้านห้องเครื่องเนี่ยใหม่นะดูหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับไม่มีคราบของเหลวไม่มีน้ำมันคราบของเหลวแล้วก็ไม่มีตัวของเขม่าวควันนะครับออกมาเลยนะเดิมๆทุกจุดเลยหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับนะครับปั๊มเดิมๆโตโยต้าครับ นะฝากระโปรงเดิมๆของโตโยต้าเขาจะปั๊มโลโก้โตโยต้าแบบนี้ทุกคันนะครับ ฉนวนกันความร้อนครับใหม่ๆไม่มีตกท้องช้างนะเดี๋ยวซักให้ใหม่ รับรองครับอันนี้เดิมๆนะบอกเลยว่าเข้ามาสภาพแรกเข้าแบบนี้ฝากระโปรงก็จะมีคราบดำคราบอะไรปกติเนาะแต่ถ้าล้างแล้วผมมั่นใจครับขาวจั๊วขาวโง่แน่นอนนะครับแบบนี้หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับครับตัวเครื่องเดิมๆหมดนะคานหม้อน้ำครับเนี่ยดูง่ายเลยนะครับตัวรุ่น Fortuner นะครับเพราะว่าคานหม้อน้ำเขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับถ้าเป็น Fortuner Revo อะไรแบบนี้นะจะดูง่ายเพราะคานหม้อน้ำจะอยู่ด้านบนเนาะหัวน็อตเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าไม่มีการขันไขขยับแบบนี้แปลว่าไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะครับ เดิมๆไฟหน้าไทโคอิโตะครับนะไฟหน้าเดิมๆโคมไฟก็ใสๆเงาๆเลยนะครับผมใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อต้าเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ 0623947748 ครับก่อนส่งมอบรถต้าเอาเข้าตรวจรถ 274 จุดนะครับตรวจสุขภาพรถเนาะก็ตรวจภายในภายนอกเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าให้ครับนะก่อนจะส่งมอบต้าเข้าบริการไทยพลัสครับเช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวเนาะก็เช็คในส่วนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายให้ครบเลยนะครับผมบริการให้ครบ ทุกๆอย่างนะครับผมครบจบที่ต้าที่เดียวไม่ต้องไปไหนต่อแล้วนะครับเนาะในส่วนของน้ำมันเครื่องก็คุณไม่ต้องไปแวะเปลี่ยนแล้วไม่ต้องไปแวะเช็คยางไม่ต้องแวะเปลี่ยนยางแล้วนะครบจบที่ต้าเลยนะแล้วต้าแถมตัวประกันเครื่องเกียร์ของเดิมๆศูนย์โตโยต้าให้ด้วยนะครับ เครื่องเกียร์มีปัญหาเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ ทั่วประเทศเนาะอยู่ที่ไหนก็เข้าที่นั่นได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของประกันช่วยเหลือฉุกเฉินต้าก็แถมให้นะครับผมนะรถเสียยางแตกน้ำมันหมดนะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยู่บนเขาบนดอยนะครับ มีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือท่านตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดนะครับฤกษ์วันหยุดราชการแล้วก็ วันหยุด อะไรใดๆเนาะไม่เว้นเลยเทศกาลนะครับนะติดต่อมาได้หมดเลยนะครับ ถ้าในกรณีที่รถน้ำมันหมด หรือว่ายางแตกอะไรแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อได้เลย มีเงื่อนไขบอกอยู่แล้วนะว่า ช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับ ก็มีรถสไลด์ให้ครบเลยนะครับผมสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างมาหาต้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบรถกระบะ 4 ประตูหรือว่าPPV Mu X Fortuner แบบนี้นะฮะ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆมาอัปเดตกันให้ฟังอีกเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ต้าขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ